สวัสดีครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็จารแหวงออนทัวร์พาเที่ยวชมน้ำตกตาดใหญ่ครับวันนี้ ก่อนที่เราจะไปน้ำตกตาดใหญ่แล้วก็มาชมบรรยากาศชมวิวครับจุด จุดชมวิวนะครับนะดงสักคานนะครับนะอบตวังสว่างนะครับ ของเขตอำเภอภูม่านนะครับจังหวัดขอนแก่นวันนี้ครับถือว่าบรรยากาศดีครับวันนี้ เหมือนเดิมครับศิลปินเดี่ยว ยังไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยครับนะอืม หลังจากเราพักจุดชมวิวตัวนี้ก็จะพาไปน้ำตกตาดใหญ่นะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ฝนตกดี น่าจะมีน้ำไหลนะน้ำตกไหลสวยงามนะครับให้เราได้ดูชมกัน ผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมน้ำตกตาดใหญ่ครับนะ ในเขตอำเภอภูม่านนะครับจังหวัดขอนแก่น มันก็ติดอยู่ บริเวณของอำเภอน้ำหนาวนะครับของเพชรบูรณ์ด้วยครับบริเวณติดกันนะครับโซนเดียวกัน แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นด้านลงไปตรงไอ้น้ำตกที่ไหลไปนะครับเป็นตาดนะครับตรงนี้ ส่วนน้ำตกด้านล่างครับเราจะเห็นด้านล่างน่าจะไปทางนู้นนะครับผมนะเห็นทางไปนู้น ก็จะมีรถอีแต๊กน่าจะมีพอวันเสาร์อาทิตย์เนาะนะคนที่มาเที่ยวเยอะนะครับก็จะมานั่งรถอีแต๊กอีแตนตุกๆนะครับ นะที่อาจจะได้ลงไปด้านล่างครับไปชมน้ำตกด้านล่างแล้วก็เดินไปก็จะถึงน้ำตกที่มันตกลงไป อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เราก็ จะได้พาไปท่องเที่ยวเที่ยวชมน้ำตกกันครับผมวันนี้ เราก็มาถึงแล้วครับผมทางลงนะครับน้ำตกตาดใหญ่ อำเภอภูม่านนะครับจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวจะลงไปแล้วป่ะนี่ ก็ดูแล้วน่าจะมี ศิลปินเดี่ยวครับผู้เดียวนะครับนะมาวันนี้ เงียบเลย ลองเข้าไปดูครับ ดูน้ำตกกันเป็นยังไง ก็ได้ยินเสียงดังมากเลยครับน้ำตก เสียงดังมากครับน้ำตกตาดใหญ่ อ่าเราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับตกตาดใหญ่ มีคนมา อ้าวครับผม ตกตาดใหญ่นะครับผมนะ กลางหุบเขาครับเหวลึก หรือว่าเป็นน้ำตกลึกลับกลางป่าแห่งหนึ่งนะครับที่อำเภอภูม่านครับจังหวัดขอนแก่น เราก็อยู่ด้านบนนะครับของน้ำตกนะครับตาดใหญ่ อ่าแล้วก็มาชมภาพมุมสูงกันนะครับผม ก็มองได้กว้างได้ไกลมากครับนะ อ่าถือว่าเป็นน้ำตกกลางหุบเขานะครับนะลึกลับพอสมควรอยู่ ครับเราก็จะได้เป็น ลอลิงไต่เรานะครับค่อยๆจับนะครับค่อยๆไต่ไป อ่า อึ๊บมาค่อยจับนะครับ อ่าเราก็จะมาชมด้านบนนะครับของน้ำตกตาดใหญ่ครับมุมสูง เรามองไปจะเห็นน้ำตกนะครับดูเบื้องล่างหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกก็ประมาณนี้ครับห้าหกชั้นเนาะ ครับนี่คือภาพด้านบนครับด้านมุมสูงมุมกว้าง แล้วก็มองโดยรอบแล้วนะครับมองโดยรอบ จับต้นไม้ด้วยครับเพื่อความปลอดภัย ครับมองโดยรอบนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยบรรยากาศสถานที่ ครับชมมุมสูงเลยครับผม ครับตอนนี้ก็จารแหวงก็จะพา เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับไต่ราว ไต่ตามเชือกครับลงไปถึงด้านล่างครับไปชมน้ำตกด้านล่างกัน นะครับผมตามภาพครับ ก็ไต่ไปตาม เชือกนะครับผมนะ เป็นทางลงไปสู่น้ำตกด้านล่างครับ ก็มาเจอบันไดนะครับสแตนเลส นะครับบันไดสแตนเลสแล้วเราก็ไต่ไปตามบันไดนี้ครับผม ครับมีบันไดด้วยนะครับ ครับเราก็จับไม้ไผ่นะครับจับเชือกไปด้วยก็ได้ เอาที่พอเหมาะความสบายนะครับผมนะอันนี้เป็นการใด ทำให้เห็นนะครับเห็นภาพว่าเป็นยังไง ผมก็ต้องระมัดระวังพิเศษเพราะว่า มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งต้องถือ ไอ้ไม้ไผ่ครับจับไม้ไผ่แล้วก็ต้องไต่ไปตามบันไดด้วยครับสาธิตนะครับผม ก็ถือต้องระมัดระวังพิเศษครับช่วงนี้ อ่า ก็จะไปอย่างนี้ครับผมนะ อ่า ไปตามเชือกนะครับไปตามบันได ที่เจ้าหน้าที่ก็ทำไว้ให้นะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม เออแล้วก็ลงมาถึงข้างล่างครับผมนะแล้วก็จะไต่ไปตามเชือกนี้ครับผม เชือกที่มีนะครับไต่ไปเรื่อย ครับผมนะนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะไต่ไปถึงเบื้องล่างครับผมนะ ครับก็ลงไปเรื่อยนะครับ ไต่ตามเชือกไป ก็มีเชือกให้จับนะครับผมไต่ไปตามเชือกครับผมเพื่อความปลอดภัย ก็จะไต่ไปงี้ครับผม จับเชือกแล้วก็ไต่โอ้ ก็จะถึงด้านล่างครับผมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมน้อยน้อยเลย อ่า ต้องใช้ความอดทนความเพียรและความระวังอย่างมากนะครับผม อ่าต่อไปก็ ก็จะไต่ไปงี้ครับผมนะ อันนี้คือ เป็นการเห็นภาพนะครับผม จะถ่ายไปเรื่อยไต่ไปเรื่อยกันอันตรายครับผมเอาแค่นี้แล้วกัน ดูดูภาพไปแล้วกันนะครับผมนะ ลงไปเรื่อยครับผมแล้วก็ถึงน้ำตกด้านล่าง ทางลงไปน้ำตกด้านล่างนะครับ ไต่ไปตามเชือกครับผม ก็ใกล้ถึงแล้วครับผมนะน้ำตกครับชั้นล่าง ครับก็เห็นแล้วครับน้ำตก ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มา ชั้นล่างของน้ำตกตาดใหญ่ครับผมนะอ่าซึ่งก็เป็นหุบที่ลึกมากครับ อ่าแล้วก็มีน้ำนะเป็นสระแล้วครับเป็นหนองเลยพอได้เล่นได้เลยนะข้างล่างเนี่ย แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากครับเพราะว่าน้ำตกที่ตกลงมาถึงเบื้องน้ำด้านล่างเนี่ยมันเป็นลมครับ ลมพัดบริเวณนี้ครับรู้สึกเย็นสบายยังกับติดแอร์เลยครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมนะผมก็มาผู้เดียวลงมาผู้เดียวสูงมากครับกว่าจะลงมาถึง มาเก็บภาพบรรยากาศได้สวยบริเวณนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ แล้วก็ชมบรรยากาศไปครับวันนี้ ไปใกล้ๆเลยครับวันนี้ อันนี้เราก็อยู่ใกล้น้ำตกแล้วครับเนี่ย กลับมาแบบใกล้ๆกันแล้วครับใกล้ชิดชิดใกล้ครับน้ำตกครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมที่ติดตามให้กำลังใจจนจบคลิปนะครับ ในการเที่ยวชมน้ำตกตาดใหญ่ ใหญ่จริงๆครับผม <laughs> ใหญ่มาก อ่าก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย